ดีค่ะ HAPITAS Happy Trip นะคะ กระเป๋าพับเป้พับนะคะ แบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ภายใต้บริษัท Ziffer Japan นะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูกระเป๋าทรง tote เป็นกระเป๋าทรงขายดีที่ญี่ปุ่นนะคะ การันตีด้วยยอดขายมากกว่า สอง ล้านชิ้นต่อปีในญี่ปุ่นเลย อันนี้นะคะจะเป็นทรง tote นะคะ ที่นิยมมากที่ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เวลาที่กางออกมาก็จะเป็นขนาดเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็ขนาดเมื่อเวลาพับนะคะ ก็จะเท่านี้เลยค่ะ เวลาเราจะใช้นะคะ เราก็รูดซิปแกะออกมาแบบนี้ นะคะปุ๊บๆนะคะ แกะออกมา ก็จะไซส์ออกมานะคะ เป็นขนาดเหมือนใบนี้เลยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ากระเป๋าทรง tote นะคะ ใส่กางเกงยีนนะคะ วันนี้เอาตัวอย่างก็คือกางเกงยีนนะคะ มาให้ดูกันว่าใส่ได้กี่ตัวนะคะ ลูกค้าจะถามมาเยอะมากว่าใส่ของได้แค่ไหนนะคะ อันนี้มานับกันก่อน กางเกงยีนนะคะ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เป็นกางเกงยีนผ้าหนาๆแบบนี้เลย แล้วก็อีกฝั่งนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ กางเกงยีนมีทั้งหมด แปด ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ กระเป๋าทรง tote ดูนะคะ ว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับใครที่มี plan จะเดินทางนะคะ ประมาณสักสมมุติจะไปค้างคืนสัก หนึ่งถึงสอง คืนนะคะทรง tote ก็สามารถใช้ได้นะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าพับนะคะแบรนด์ญี่ปุ่นที่ราคาหลักร้อยเลย แล้วก็ใช้ดีมากๆ ข้างในมีซับในนะคะ สามารถใส่ของหนักๆได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราใส่เข้าไปนะคะ ตัวที่สี่แล้วค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ กระเป๋ามันจะเป็นทรงป้านๆแบบนี้ค่ะทำให้เราใส่ของได้แบบเยอะๆเลย แล้วก็ปากกระเป๋ากว้างนะคะ เราสามารถจัดเรียงเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ จะหาของก็ง่ายค่ะ จะหยิบจะหยิบจะจับอะไรก็สะดวกเลยเพราะว่าปากกระเป๋าค่ะ กว้างถึง ห้าสิบสอง เซนค่ะ กว้างแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ อันนี้ตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ เกงตัวที่เจ็ดค่ะ อันนี้ก็ยังเห็นเลยนะคะ ว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากเลย ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่แปดค่ะ นี่นะคะ ก็ให้ดูนะคะว่าใส่ไปแล้ว แปด ตัวนะคะ น้ำหนักตัวนี้หนักมากเลย ของในนี้น่าจะมีสัก สามสี่ โลได้นะคะ เป็นกางเกงยีนผ้าหนาๆ นี่นะคะ ใส่ออกมาค่ะ ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ทรงโทสประมาณนี้เลย ความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง เซนนะคะ ความสูงประมาณสาม ประมาณ สามสิบสอง เซนนะคะ ก้นกระเป๋านะคะ ก็คือด้วยทรงโทสก็คือก้นกระเป๋าเขาจะเอ่อไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ความความกว้างของก้นกระเป๋าก็จะประมาณสัก เอ่อ สิบสองถึงสิบห้า เซนได้นะคะ ถ้าเราใส่เต็มๆก็จะแขถึง สิบห้า เซนเลย แล้วก็เวลาที่เราไม่ใช้งานหรือว่าบางทีเราพกไปก่อนเดินทางอะค่ะ เราก็จะสามารถพับเก็บได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ signature ของที่ร้านนะคะ ก็คือมีช่องไว้เสียบกับคันชักกระเป๋าเดินทางได้นะคะ แบบนี้นะคะ มีช่องไว้เสียบกับคันชักกระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราจะ เลิกใช้งานนะคะ หรือว่าเราจะพับเก็บก็สะดวกมากนะคะ เก็บเหลือแค่นี้นะคะ แล้วก็รูดเก็บสบายๆเลย สามารถพกเอาไว้ไปช้อปปิ้งซูเปอร์หรือว่าลงไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะคะ เราก็เก็บไปก่อนใส่กระเป๋าเล็กๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ค่อยนำออกมาใช้งานค่ะ หรือเอาเวลาที่เราไปต่างประเทศเราก็พกไปก่อน เอาไว้ใส่เสื้อหนาวอุปกรณ์กันหนาวอะไรได้นะคะ ใส่ของหนักๆได้เลย เวลาพับออกมาก็เหลือเล็กขนาดนี้เลยค่ะ ก็มีหลายลายนะคะ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมว่ามีลายไหนบ้าง สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ